กลับมาที่ True Insider นะคะเรายังอยู่กันเรื่องของชุดว่ายน้ำกับพี่พุทธเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นสาวๆเนี่ยเขาใส่บิกินี่แบบส่วนตัวกันไปแล้ว
ครับ อืม ฮะ
ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องงานบ้าง
อ๋อใช่ใช่ใช่พูดถึงเรื่องของดารานะฮะ
อืม
เข้าสู่หน้าร้อนแฟนๆมักจะต้องตั้งตารอแล้วล่ะว่าใครกันนะที่จะมาถ่ายชุดว่ายน้ำกันบ้างนะเป็นแฟชั่นเซ็ตที่หนุ่มๆหลายๆท่านนั้นรอคอยแล้วก็เห็นว่าค่าตัวของแต่ละคนนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับจะเท่าไหร่หรือว่ามีที่มาที่ไปยังไงเนี่ยผมว่าเชิญขยายกันเองดีกว่าครับกับสกู๊ปนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าผลงานถ่ายแบบล่าสุดของดาราสาวตองภัครมัยปอตรานันท์เรียกเสียงฮือฮาได้แรงที่สุดเท่าที่เคยถ่ายแบบแนวเซ็กซี่มาเลยก็ว่าได้ค่ะ ที่ครั้งนี้เธอยอมจัดเต็มด้วยการเปลือยอกโชว์ของกันเลย หลายคนเลยมองว่าที่ยอมปล่อยภาพแรงออกมาขนาดนี้เพราะต้องการทิ้งทวนก่อนสละโสดกับหนุ่มโจโชติกรปัญจทรัพย์หรือไม่ และงานถอยครั้งนี้สาวตองได้รับค่าตัวสูงถึง8หลักจะจริงเท็จอย่างไร ล่าสุดในงาน Elle Men Fashion Week 2015 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลชิดลมสาวตองได้เผยถึงกระแสข่าวดังกล่าวมาว่า
พี่ไม่อยากจะพูดเลยเรื่องค่าตัวไม่ได้กะว่าทำเพราะว่ามันทำแล้วจะดังทำแล้วได้เงินเยอะได้เงินนิดเดียวเองค่ะแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบออกมาหวือหวาขนาดนี้ค่ะ
ซึ่งเรื่องค่าตัวถ่ายแบบสุดเซ็กซี่ของดาราสาวและนักร้องสาวๆนั้นดูเหมือนว่าจะสูงมากเลยทีเดียวค่ะ ดูอย่างใบเตยอาสยามที่สลัดภาพถ่าย FHM เจ้าตัวก็เปิดเผยว่าสูงถึง7หลักเลยทีเดียว
อาทิตย์หน้าเราลองว่าเซ็กซี่กว่านั้นเยอะมากที่ลงใน IG ใบเตยอ่ะคือเล่นๆค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก็คงได้ดูแบบที่เป็นของจริง ค่ะ ก็เป็น สำหรับ summer ค่ะ ถ่ายวิว
ส่วนวุ้นเส้นเองพอถ่ายแบบชุดว่ายน้ำปุ๊บก็มีประเด็นเรื่องถ่ายชุดว่ายน้ำให้ต้องตอบคำถามเหมือนกันค่ะว่าเธอถูกจับไปเปรียบเทียบกับเพื่อนร่วมก๊วนแก๊งนางฟ้าเจนนี่ที่คนมองว่าแซ่บกว่าเยอะ
แฟชั่นชุดว่ายน้ำใช่ไหมคะ ก็ดีค่ะ happy <laughs> แล้วก็ feedback ดีกว่าที่คิด เพราะตอนแรกก็กังวลมันเป็นครั้งแรกไง แล้วก็กลัวแบบเอ้ยเดี๋ยวมันจะออกมาแบบไม่มั่นใจหรือเปล่าหุ่นจะโอเคไหมใส่ออกมาแล้วแบบจะดูแบบ โอเคถูกใจทุกคนหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแบบก็ได้รับคำที่แบบว่าในทางที่ดีอ่ะเยอะเยอะกว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบ happy <laughs> เจนนี่เนี่ยให้เขาที่หนึ่งไปเลยค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาแบบทั้งเต็มที่ทั้งฟิตทั้งแบบรูปออกมาแบบทุกอย่างมันแบบใช่เลย แต่เราก็แบบว่ามือใหม่เนาะก็ขอแบบได้แค่นี้เราก็ happy มากแล้วอะ
ว้าว
อืม
เยอะนะแต่ต้องเรียกว่ามันสมน้ำสมเนื้อมากกว่า
เยอะมาก
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะของแบบนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
ใครจะไปยอมถอดเสื้อให้ใคร่ดูง่ายๆใช่ไหมล่ะ
ใช
แล้วก็กว่าจะถ่ายได้เนี่ยนะครับคุณผู้ชม
ใช่
ผมเชื่อว่าต้องมีการเข้าฟิตเนสนะครับ เตรียมตัวควบคุมอาหาร โอ้โห จิปาถะนะ
ใช่แล้วคือการกินแบบต้องดูแลอย่างดีแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเวลาไปยืนถ่ายแบบนี้เนี่ยก็ต้องดูอีกว่าภาพมันจะออกมาดีหรือเปล่าแสงสวยหรือเปล่าบางคนนี่ต้องตากแดดตากลมเพื่อที่จะให้ภาพที่สวยที่สุดแล้วพอ่ภาพออกไปเนี่ยก็ต้องมาลุ้นอีกว่า
อืม ใช
feedback เนี่ยจะออกมาเป็นยังไง
ใช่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 อันนี้เสี่ยงเหมือนกันนะครับ
อืม
เพราะว่าสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่เหมือนกับ
ใช่
ยังไม่ค่อยเปิดกับเรื่องแบบนี้เท่าไหร่หรือเปิดก็คือยังใหม่มาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เสี่ยงเหมือนกันที่จะถูกตำหนินะ
ใช่แล้ว
ถ้าเกิดทำขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องแพงหน่อยละจ้ะ
ค่ะ